สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับร้านภูมินทร์แทรคเตอร์ สาขากุดจับจังหวัดอุดรธานี วันนี้นะคะเรามีรถฟอร์ดติดคีบนะคะ มารีวิวนะคะ ตัวนี้นะคะ คานหน้ารถบรรทุกนะคะสำหรับตัวนี้ สภาพพร้อมใช้งานนะคะ ปากตักสวยนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นห้าพันบาทนะคะ ตัวนี้นะคะพร้อมใช้งานเลย ตัวนี้มีเล่มทะเบียนนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง เก้า สี่ สอง สอง ห้า ศูนย์ สาม นะคะ ร้านของเรานะคะตั้งอยู่ที่บ้านขอนยูง อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานีนะคะ หรือหากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถตั้งพิกัดมาได้นะคะ ที่ร้านภูมินทร์แทรคเตอร์นะคะ ร้านของเรานะคะจะส่งฟรี สามร้อย กิโลเมตรนะคะ หากสนใจก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ